สำหรับใครที่ชอบเล่นเกม และเป็นคนเบื่อเกมง่าย ผมมีช่องทางการเล่นเกมใหม่มาแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอท สามห้าเก้า สโบเบตที่นี่มีเกมให้คุณเล่นโคตรเยอะ และสำหรับสมาชิกใหม่ เขายังมีโบนัสและสิทธิพิเศษให้อีกมากมาย อย่าลืมกันล่ะ แอท สามห้าเก้า สโบเบตถ้าใครพิมพ์ไม่ถูก ผมจะทิ้งแอดไว้ใต้คลิป อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับ
มา สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดี ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมตะกร้ออินดี้นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ อี พี สามครับ ฟาดตะกร้อการทุ่งนาอ่าตั้งกล้องในป่าเหมือนเดิมครับวันนี้ ช่วงเย็นนะครับ วันนี้ช่วงประมาณ อ่าน่าจะสักประมาณสี่โมงจะห้าโมงแล้วครับอ่าอีกไม่กี่นาทีก็จะห้าโมงเย็นครับ นี่มีโอกาสออกมาทุ่งนานะครับ ก็มาตั้งกล้องนะครับอ่า วันนี้ก็จะมาในหัวข้อนะครับ เข้าสอดลูกนะครับ วันนี้จะลองมาเข้าสอดตะกร้อลึกกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามีคนแนะนำมาว่าที่แอดมินถ่ายไปคลิปที่แล้วอ่า มันจะเข้าสอดยังไม่ถึงนะครับ เขาบอกว่าลองวิ่งสอด ลึกกว่านั้นให้ดูสักนิดนะครับ ว่าท่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมา ทำให้ดูนะครับอ่าจะวิ่งสอดเข้าไปลึกอีกนิดนะครับ แล้วก็เตะนะครับว่าท่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ส่วน การ ที่ให้เตะขาซ้ายสูง หรือว่าเตะขาซ้ายให้สูงกว่าเดิมนั้น ก็คอยดูนะครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็จะพยายามนะครับ แต่ก็ ขอบอกว่าเป็นการฝึกนะครับอ่า มาฝึกไปพร้อมๆน้องๆ หรือว่าใครที่กำลังฝึกอยู่ก็มาฝึกไปพร้อมๆกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือวันนี้ก็คือจะมาในหัวข้อ เกี่ยวกับการสอดลูกนะครับเดี๋ยวสอดใต้ลูกให้ลึกกว่าเดิมนะครับ วันนี้อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไป ดูกันฝั่งนู้นเลยครับ
อ่ะมาครับก่อนอื่นขออบอุ่นร่างกายนิดนึงนะครับผมอ่ะ ก่อนจะขึ้นเตะนะครับอบอุ่นร่างกายสักหน่อยนะครับไม่สามารถนั่งฉีกขาได้นะครับเพราะว่าเป็นพื้นดินนะครับไม่อยากนั่งนะครับ ก็อบอุ่นเหมือนเดิมครับ ตามสเต็ปตามสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับอ่ะ อืม อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ อ่ะ ยืดดูเลยครับอ่ะโอเคครับ
นะครับ ก่อนอื่นแอดมินก็จะเตะท่าที่แอดมินเตะ เข้า เข้าเตะท่าท่าแอดมินเตะนะครับ คือเข้าปกตินะครับ คือไม่ไม่วิ่งเข้าไปเลยนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ลูกแรกนะครับ ก็จะเอาตรงนี้นะครับ ดูนะครับถ้าแอดมินวิ่งเข้าไปเตะนะครับ อันนี้ก็คือวิ่งเข้ายังไม่ลึกนะครับก็คือวิ่ง เข้าปกติถ้าแอดมินเตะนะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับจะวิ่งให้มันเลยไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ลองเตะดูนะครับ ปกติวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็เตะอันนี้จะวิ่งเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูกันครับผม ครับ อันนี้ก็คือ รู้สึกว่าจะเข้าไปเลยนิดนึงแล้วนะครับอ่าแต่ถ้าจะเป็นยังไงนั้น ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปทำภาพช้าดูนะครับแล้วก็ ดูความแตกต่างจากคลิปนี้นะครับแล้วอธิบายให้น้องๆ ฟังอีกคลิปหน้านะครับอ่า ตอนนี้ก็คือ จะวิ่งเข้ามาให้สอด อยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่า ดูนะครับน้องๆ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ดูใหม่นะครับดูจาก การโดดเตะเข้าเตะธรรมดาของแอดมินก่อนนะครับวิ่งไม่เลยนะครับเข้าเตะคือโดดก่อนเข้าถึงลูกนะครับอ่า ดูท่าโดดก่อนเข้าถึงลูกนะครับอันนี้คือโดดก่อนนะครับอ่ะ อ่ะ อันนี้คือท่าโดดโดดก่อนนะครับจะเข้า จะเข้ามาถึงประมาณนี้นะครับอ่า โอ้ย เหนื่อยครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการเข้าเลยไปอีกรอบที่สองนะครับอ่ามาดูกันครับว่าจะแตกต่างไหม อ่า แอดมินจะวิ่งเข้ามาถึงประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่า ดูนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับยังไม่ได้ดูกล้องนะครับ เดี๋ยวเข้าเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆที่ฝึกอยู่ก็มีอะไรที่จะ แนะนำแอดมินเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามแอดมินก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ น้องๆที่กำลังหัดฟาดอยู่ หรือต้องการรู้เกี่ยวกับการเสิร์ฟหรือว่าการ เดาะตะกร้อการชงตะกร้อในหัวข้ออื่น ก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ เข้าเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอแอดมินพักก่อนนะครับดื่มน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ หลังจาก หลังจากพักเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะไปวิ่งมาจากฝั่งนู้นนะครับให้ดูนะครับว่า เวลาเข้ามา เข้ามาถึงลึกๆเลยนะครับการเตะการเข้าลึกนะครับถ้าแอดมินดูแล้วนะครับก็ไม่ค่อยแตกต่างนะครับแต่แต่ดูรอบแล้วมันจะแตกต่างกันอยู่นะครับกับส่วนขานะครับเวลาที่เราเข้าเข้าไปลึกๆลึกๆเนี่ยเหมือนขามันจะจะจะเหยียดแล้ววาดตัวมันจะงอมาอย่างนี้นะครับแต่ถ้าถ้าเราเข้าไม่ถึงนะครับตัวมันตูดมันก็จะไปอย่างนี้แต่ขาก็จะงอแล้วตัวมันจะตัวมันก็จะตั้งไว้นิดนึงนะครับอ่า เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยว ทำเดี๋ยวขอแอดมินดูจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับก็จะไปอธิบายต่อใน อี พี ต่อไปนะครับอ่าเป็นการฝึกฝนนะครับน้องๆก็อย่าเพิ่ง ว่ากันนะครับเพราะว่า แอดมินกำลังมาฝึกฝนนะครับกำลังมาทำความเข้าใจไปกับ คนที่ฝึกใหม่นะครับสำหรับน้องๆที่ฝึกใหม่นะครับสำหรับคนที่เก่งอยู่แล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ฝึก อ่าฝึกเพิ่มต่อนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ เอาเป็นมุมนี้นะครับทีนี้อ่า เป็นมุมนี้นะครับ เข้าลึกเลยนะครับลูกนี้จะเข้ามา ลึกมาเลยนะครับเตะให้โดนตรงนี้นะครับ หนึ่งลูกนะครับ แล้วแอดมินจะเตะห้าลูกนะครับการเข้าลึกนะครับวันนี้เตะแบบ เข้าตะกร้อลึกนะครับจะมาปรับทุกวันนะครับวันแรกก็คงจะไม่ได้สวยไม่ได้ดีเลยหรอกครับแต่ว่าก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะครับทำเป็น อี พี อี พี ไปให้น้องๆดูความพัฒนาของ แอดมินนะครับตามลำดับนะครับ แอดมินกำลังปรับท่านะครับ ก็คือจะเป็นการปรับท่าด้วย ด้วยความรู้ของตัวเองนะครับแล้วก็จากคอมเมนต์ที่น้องๆแนะนำเข้ามาว่าถ้าปรับแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนไหมหรือว่า มันได้แค่นี้เราต้องไปปรับส่วนไหนต่อนะครับนะฮะ สามลูกนั้นนะครับ สี่ลูกแล้วนะครับ ค่อนข้างเจ็บเท้านะครับเจ็บเท้าทุกวันเลย เพราะไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับน้องๆ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งแอดมินจะลองยืนยืนเตะธรรมดาดูนะครับดูจะวิ่งให้น้อยเพราะว่าทุกครั้งแอดมินจะวิ่งไกลนะครับลองกำลังขาดูนะครับว่าจะยืนเตะธรรมดาได้ไหมนะครับลูกสุดท้ายนะครับ อ่ายืดตรงนี้นะครับ เอา เอา อ่ะ โอเคนะครับ น้องๆที่เข้ามาก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับแอดมินจะ ตั้งใจฝึกไปพร้อมน้องๆนะครับมีอะไรก็ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอ่า แล้วก็จะดูว่าแอดมินจะพัฒนาไปถึง อี พี ไหนนะครับแต่แอดมินก็จะมา ทำให้น้องๆดูนะครับจะพยายามทำให้น้องๆดูนะครับในช่วงที่อยู่บ้านนี้นะครับก็คงอีกสัก จะมีถึงประมาณห้า อี พี นะครับอ่า แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แอดมินด้วยนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอ่าแล้วก็แอดมินก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับที่กำลังฝึกอยู่นะครับแล้วก็หรือว่ารุ่นพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับก็คอมเมนต์บอกแอดมินเข้ามานะครับจะให้ปรับตรงไหนนะครับอ่าโอเคนะครับวันนี้ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม